วันจันทร์ที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วัดนาสร้าง หมู่ที่ 8 ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี วันอังคารที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีนายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี เวลา 9 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสา ผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร สถานีตำรวจภูธรตำบลสลุย สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 8 และกองอาสารักษาดินแดนอำเภอท่าแซะ เข้าสุ่มตรวจสารเสพติด ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน เลขที่ 296 หมู่ที่ 2 ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ลูกจ้างเข้ารับการตรวจจำนวน 384 คน เป็นสัญชาติไทยทั้งหมด พบสารเสพติด 3 คน โดยจะนัดหมายเข้ารับการบำบัดต่อไป เวลา 10:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ในการติดตามความก้าวหน้าผลการปฏิบัติงาน ตามประเด็นแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 รอบที่ 2 ของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นางสาวบุญยวี ไขว้พันธ์ และคณะ ณ ห้องประชุมเกาะทองหลาง ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เวลา 13 นาฬิกา นางสาวบุญยวี ไขว้พันธ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรทำสวนกล้วย หมู่ที่ 3 ตำบลถ้ำสิงห์ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร และตรวจเยี่ยมศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงาน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร วันพุธที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 13 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมเพื่อกำหนดแนวทางในการจัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2567 มีผู้เข้าร่วมประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน นายจ้างสถานประกอบกิจการ รวม 25 คน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม วันศุกร์ที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวกัญญาณัฐ เกตุทอง นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรมหลักสูตร การเสริมสร้างประสิทธิภาพ การจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ สำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐในจังหวัดชุมพร ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ อาคาร 11 โรงเรียนสะอาดเผดิมวิทยา โดยมีนางเพ็ญลดา สายสวัสดิ์ คลังจังหวัดชุมพร เป็นประธาน เวลา 10 นาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 เพื่อจัดแผนการปฏิบัติงานและกำหนดตัวชี้วัด รอบการประเมินครั้งที่ 2/2567 และรับฟังปัญหาอุปสรรค แนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เลขที่ 88 หมู่ที่ 1 ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เวลา 13 นาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช วันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ วันจักรี และวันข้าราชการพลเรือน ณ วัดเขาหลาง หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งหลวง อำเภอละแม จังหวัดชุมพร โดยมีนายธนนท์ พันภีภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิด วันเสาร์ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมรัฐพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ โดยจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และถวายราชสดุดี ณ หอประชุมจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบ1ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกปีโป้จังหวัดชุมพร และศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกปีโป้อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน 10 คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด 17 คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด
คุ้มครองแรงงานประมงทะเล ตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 24 นาฬิกา ถึงวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 23:59 น.จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน 84 ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจทั้งหมด 1,085 คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน 190 คน สัญชาติเมียนมาจำนวน 868 คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน 22 คน สัญชาติลาวจำนวน 4 คน และสัญชาติอื่นๆจำนวน 1 คน